สายันสวัสดิ์ครับคุณผู้ชม วันนี้ผม Bazer จะสรุปภาพรวมสงครามยูเครนรัสเซีย หนึ่ง ปีเกิดอะไรขึ้นบ้างใน The Overclaim วันนี้ครับ โดยทั้งหมดที่เราจะพูดถึงเนี่ยจะประกอบไปด้วย ห้า เฟสใหญ่ๆครับ เฟสเนี่ยหมายถึงช่วงเนาะ ช่วงในการทำสงครามที่มันก็จะมีเอกลักษณ์เฉพาะตัว ใครทำอะไรที่ไหนเพื่ออะไรอะไรแบบนี้ แบ่งออกเป็น ห้า เฟส เฟสแรกก็คือเฟสที่ศูนย์เฟสที่ศูนย์ก็คือกิจกรรมทางการเมืองก่อนหน้าที่จะเริ่มต้นสงคราม เฟสที่หนึ่งเนี่ยเป็นช่วงที่รัสเซียเริ่มลุกลานยูเครน โดยมีจุดมุ่งหมายที่จะยึดเมืองเคียฟเมืองหลวงของยูเครนในช็อตเดียว แต่เขาทำไม่สำเร็จจึงเกิดเฟสที่สองขึ้นมา เฟสที่สองเป็นช่วงที่รัสเซียเปลี่ยนเป้าหมายไปยังแคว้นในทิศตะวันออกเฉียงใต้ รบกันไปรบกันมา รัสเซียก็สามารถประกาศเอกราชหรือว่าผนวกดินแดนของยูเครนหลายส่วนได้ แต่ว่าหลังจากนั้นยูเครนก็กลายเป็นฝ่ายได้เปรียบในสงครามทำให้เกิดเฟสที่สามขึ้น หลังจากที่ยูเครนได้เปรียบในสงครามและสามารถยึดดินแดนหลายส่วนมาเป็นของตัวเองได้เนี่ย ก็ถึงวันที่ถึงทางตันทำให้เกิดเฟสที่สี่ขึ้น เป็นเฟสที่แย่งยื้อดันทุลัง ไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบเท่าไหร่ เป็นเฟสที่มืดมน มองไม่ออกว่าสุดท้ายแล้วสงครามจะจบยังไง เพื่อไม่ให้เสียเวลาเรามาเริ่มที่เฟสที่ศูนย์ก่อนเลยครับ เฟสที่ศูนย์เนี่ยเราเรียกว่า Prelude เริ่มที่วันที่ สิบ พฤศจิกายน คริสตศักราช สองพันยี่สิบเอ็ด สหรัฐรายงานว่ากองทัพรัสเซียเคลื่อนไหวแปลกๆ ใกล้ชายแดนยูเครน วันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน ทางการยูเครนตรวจพบกองทัพรัสเซียเกือบแสนคนใกล้ชายแดนยูเครน วันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม ปูตินกล่าวหาว่ายูเครนยื่นเรื่องขอเข้านาโต ส่วนยูเครนออกมาปฏิเสธข้อกล่าวหานั้น วันที่ สิบเจ็ด มกราคม รัสเซียก่อกำลังในประเทศเบลารุส รัสเซียระบุว่ามันเป็นเพียงแค่การซ้อมรบเฉยๆ วันที่ สิบเก้า มกราคม สหรัฐให้เงินยูเครนเป็นจำนวน สองร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐเพื่อให้ยูเครนป้องกันตัวเอง และเป็นการเตือนครั้งแรกถึงรัสเซียว่าถ้ารัสเซียตัดสินใจที่จะลุกรานยูเครน รัสเซียนั้นมีราคาที่จะต้องจ่ายสูงมาก วันที่ ยี่สิบสี่ มกราคม ทีมกองทัพนาโต้เตรียมความพร้อมตัวเอง วันที่ ยี่สิบห้า มกราคม รัสเซียซ้อมรบใกล้ชายแดนยูเครนและไครเมีย ด้วยทหารจำนวน หกพัน กองทัพและอีก หกสิบ กองบินไอพ่น วันที่ สิบ กุมภาพันธ์ รัสเซียและเบลารุสยังคงซ้อมรบร่วมกันอย่างต่อเนื่อง วันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ กองกำลังแบ่งแยกดินแดนในยูเครนแข็งกร้าวขึ้น วันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ ปูตินประกาศจุดมุ่งหมายของปฏิบัติการพิเศษโดยพุ่งเป้าไปเพื่อประกาศเอกราชให้สาธารณรัฐประชาชนโดเนตสก์และลูฮันส์ นาโต้ประกาศคว่ำบาตรรัสเซียทันที ปูตินยังระบุว่า ยูเครนทุบอนุสาวรีย์เลนินออก เป็นสัญลักษณ์ในการลดความเป็นคอมมิวนิสต์รับไม่ได้ วันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ ถือว่าเป็นการเริ่มสงครามอย่างเป็นทางการ เวลา สิบเอ็ด นาฬิกาตามเวลาท้องถิ่น ปูตินประกาศเริ่มต้นปฏิบัติการพิเศษทางการทหาร โดยระบุว่ามีจุดมุ่งหมายเพื่อสนับสนุนเจตจำนงเสรีของชาวยูเครน โดยไม่ต้องการยึดดินแดนยูเครน โดยรัสเซียต้องการปลดแอกกองทัพยูเครน และทำลายกลุ่มแนวความเชื่อแบบนาซี โดยในวันนั้นเองทางการรัสเซียประกาศเขตห้ามบินเหนือน่านฟ้ายูเครน ยุโรปประกาศว่ายูเครนเป็นพื้นที่สงครามอย่างเป็นทางการ หลังหลายองค์กรประกาศการเริ่มสงครามได้ไม่กี่นาทีก็เกิดระเบิดใกล้กรุงเคียฟ คาคีฟ โอเดสซา และดอนบาส กองทัพรัสเซียเคลื่อนพลจากสองทางหลักๆ ก็คือทางเบลารุสและทางไครเมีย ในวันเดียวกัน สหรัฐอายัดทรัพย์สินของบริษัทรัสเซีย และยกเลิกการส่งออกสินค้าที่เกี่ยวข้องกับกองทัพให้กับรัสเซีย วันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ เซเลนสกี้ประกาศปฏิเสธการลี้ภัยจากสหรัฐ พร้อมร้องขอยุทโธปกรณ์เพิ่มเติม ในวันเดียวกัน ยุโรปอายัดทรัพย์สินธนาคารรัสเซีย พร้อมยกเลิกระบบ สวิฟต์ และห้ามเครื่องบินรัสเซียบินเหนือน่านฟ้ายุโรป บริษัทน้ำมันอย่างเชลระงับการลงทุนในรัสเซีย วันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ ยูเครนได้ยื่นใบสมัครเพื่อร้องขอเป็นสมาชิกสหภาพยุโรปอย่างเป็นทางการ ในช่วงนั้นเองเกิดความขัดแย้งในหลายประเทศที่เป็นพื้นที่สงคราม เขาเกิดความน้อยใจว่าทำไมหลายๆประเทศถึงให้ความสนับสนุนยูเครนมากกว่าประเทศตนที่ก็ถูกรุกรานเหมือนกัน วันที่ หนึ่ง มีนาคม สหรัฐห้ามเครื่องบินรัสเซียบินเข้าน่านฟ้าของตนเอง รัสเซียเคลื่อนกองทัพรัสเซียประชิดเคียฟเป็นครั้งที่สอง วันที่ สี่ มีนาคม รัสเซียพยายามที่จะโจมตีโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ ผู้คนต่างหวาดกลัวว่าประวัติศาสตร์จะซ้ำรอยเชอร์โนบิล วันที่ แปด มีนาคม ยุโรปประกาศที่จะลดการพึ่งพาก๊าซธรรมชาติจากรัสเซีย สองในสาม ภายในสิ้นปี สหรัฐยกเลิกการนำเข้าน้ำมันดิบจากรัสเซีย ผู้อพยพชาวยูเครนแตะ สอง ล้านคน รัฐสภาสหรัฐอนุมัติงบจำนวน สิบสาม ล้านดอลลาร์สหรัฐเพื่อแบ่งไว้ช่วยผู้อพยพและกองกำลังป้องกันตัวเองของยูเครน วันที่ สิบเอ็ด มีนาคม รัสเซียเข้าใกล้เมืองเคียฟมากขึ้นเข้าไปอีก แต่ขาดกำลังพล ปูตินสั่งทหารรัสเซียยกเลิกปฏิบัติการในซีเรียเพื่อมาเสริมทัพการลุกรานยูเครน ในวันเดียวกัน ยุโรปเพิ่มงบประมาณในการป้องกันตัวเอง วันที่ สิบสาม มีนาคม รัสเซียยิงระเบิดตกใกล้ชายแดนโปแลนด์ หวั่นขยายขอบเขตสงคราม วันที่ สิบสี่ มีนาคม รัสเซียยอมรับว่าฝ่ายตนเองทำสงครามได้แย่กว่าที่คิดไว้ วันที่ สิบหก มีนาคม หลายหน่วยงานคาดการณ์ยอดผู้เสียชีวิตของทหารรัสเซีย บางสื่อคาดการณ์ไว้ถึง สี่หมื่น กว่านาย และก็เป็นการเริ่มเฟสที่สอง รัสเซียเปลี่ยนเป้าหมายจากเคียฟเป็นภูมิภาคดอนบาส วันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม ยอดผู้อพยพชาวยูเครนแตะ สี่ ล้านคน วันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม เซเลนสกี้ประกาศว่าเขาจะยอมอ่อนข้อสำหรับบริบทของดอนบาสให้ เพื่อหวังยุติสงคราม เพราะนั่นคือเหตุผลที่รัสเซียใช้อ้างเพื่อบุกยูเครน วันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม ตัวแทนจากทั้งสองประเทศได้พบกันที่ตุรกี เป็นเวลา สาม สัปดาห์เพื่อหาทางสงบสงคราม วันที่ หนึ่ง เมษายน สำนักข่าวอัลจาซีราประกาศว่ารัสเซียจ้างกองกำลังในซีเรียมาช่วยรบในสงคราม วันที่ สอง เมษายน หลังจากรัสเซียถอนกำลังในเมืองบูชา ก็พบศพพลเรือนยูเครนเกลื่อนตามถนน ไบเดนกล่าวหาว่าปูตินเป็นอาชญากรสงคราม วันที่ ห้า เมษายน ผู้อพยพชาวยูเครนแตะ เจ็ด ล้านคน และได้รับการเปิดเผยว่าทหารรัสเซียทรมานร่างกายพลเรือนยูเครน วันที่ หก เมษายน ไบเดนเรียกร้องให้เตะรัสเซียออกจากบอร์ด จี ยี่สิบ วันที่ เจ็ด เมษายน สหประชาชาติลงคะแนนเพื่อถอดถอนรัสเซียออกจากสภาเพื่อสิทธิมนุษยชน วันที่ แปด เมษายน ยุโรปยกเลิกการนำเข้าถ่านหิน ปูน อาหารทะเล และปุ๋ยจากรัสเซีย นับเป็นการพยายามคว่ำบาตรรัสเซียครั้งที่ ห้า นับตั้งแต่สงครามเริ่ม ประธานสภายุโรป เออร์ซูลา วอนเดอร์เลเยน ประกาศเริ่มพิจารณายูเครนเป็นสมาชิกสหภาพยุโรปในวันเดียวกัน มิสไซล์รัสเซียระเบิดสถานีรถไฟ ฆ่าคนบริสุทธิ์อย่างน้อย ห้าสิบ คน ในนี้มีผู้หญิงและเด็กรวมอยู่ด้วย การโจมตีครั้งนั้นนับเป็นจุดเริ่มต้นในการยกระดับการโจมตีในดอนบาส วันที่ สิบสี่ เมษายน ยูเครนจมเรือรัสเซียในทะเลดำ เป็นการสั่นคลอนครั้งแรกของความมั่นคงรัสเซีย วันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน ปูตินประกาศชัยชนะในเมืองมาริอุพอล ท่ามกลางการต่อสู้อย่างต่อเนื่องในโรงงานเหล็กอาซอฟ ซึ่งก็อยู่ในเมืองมาริอุพอลเช่นกัน วันที่ สี่ พฤษภาคม ยูเครนดันกองทัพรัสเซียให้ถอยร่นไปกว่า สี่สิบ กิโลเมตร ถือว่าเป็นชัยชนะครั้งที่สองของยูเครนต่อจากในเมืองเคียฟ วันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม ยูเครนลดปริมาณของก๊าซที่ส่งจากรัสเซียผ่านยูเครนเพื่อไปยุโรป วันที่ สิบสอง พฤษภาคม ฟินแลนด์ประกาศเจตจำนงเพื่อเป็นสมาชิกนาโต ตุรกีและฮังการีประกาศคัดค้านหรือวีโต้ รัสเซียตอบโต้ว่าจริงๆแล้วสาเหตุที่ลุกรานยูเครนเพราะนาโต้เพิ่มขอบเขตในการดูแล รัสเซียก็จะลุกรานประเทศอื่นเพิ่มขึ้นไปอีก วันที่ สิบห้า พฤษภาคม สวีเดนประกาศเจตจำนงตามหลังฟินแลนด์มา วันที่ สิบหก พฤษภาคม ยูเครนเคลื่อนทัพประชิดชายแดนรัสเซีย รัสเซียหวั่นโดนลุกรานกลับ วันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม ยูเครนประกาศยอมแพ้ในโรงงานเหล็กอาซอฟ วันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม หลังจากปูตินประกาศชัยชนะในมาริโอพอลเป็นเวลาหนึ่งเดือน ก็สามารถตั้งรัฐบาลใหม่ได้สำเร็จ วันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม รัสเซียประกาศเอกราชให้สาธารณรัฐประชาชนโดเนตสก์ วันที่ สามสิบ พฤษภาคม โจไบเดนตัดสินใจส่งไฮส์มาให้ยูเครน วันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม ยุโรปประกาศยกเลิกการนำเข้าสินค้าที่เกี่ยวข้องกับน้ำมันในรัสเซีย เป็นการพยายามคว่ำบาตรรัสเซียครั้งที่ หก วันที่ สิบสาม มิถุนายน นาโต้ประกาศว่ายูเครนจะต้องยอมรับที่จะเสียดินแดนบางส่วนเพื่อยุติสงครามให้ได้ วันที่ สิบห้า มิถุนายน รัสเซียประกาศลดปริมาณก๊าซที่ส่งให้ยุโรปเหลือ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ยุโรปเกิดความระสับระส่าย ทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า กูจะหนาวตายในหน้าหนาวนี้แน่นอนเลย วันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน ทูเคียยกเลิกการวีโต้ทำให้สวีเดนและฟินแลนด์สามารถเข้าสู่กระบวนการเพื่อเข้านาโต้ได้ วันที่ สามสิบ มิถุนายน รัสเซียพ่ายแพ้สมรภูมิที่เกาะงู ทำให้ยูเครนสามารถยึดเมืองโอเดสซากลับคืนมาได้ วันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม รัสเซียประกาศความต้องการที่จะครอบครองเคอร์ซอน ในวันเดียวกันเงินยูโรเฟ้อหนักมาก วันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม ยูเครนและรัสเซียเซ็นสัญญาร่วมเพื่อขนส่งธัญพืชผ่านทะเลดำ วันที่ หนึ่ง สิงหาคม เริ่มการส่งสินค้าผ่านทะเลดำ วันที่ สี่ สิงหาคม แอมเนสตี้ออกมากล่าวหาว่ากลยุทธ์ของยูเครนคือการใช้โล่มนุษย์ กล่าวคือการไม่จัดโซนนิ่งสงครามและการใช้ชุมชนเป็นสนามรบ ยูเครนออกมาตอบโต้อย่างเกรี้ยวกราด พร้อมบอกว่าเราพร้อมเสมอที่จะให้แอมเนสตี้มาตรวจสอบทั้งหมดในประเทศของเรา เพียงแต่ว่าแอมเนสตี้จะกล้าเข้ามาตรวจสอบในพื้นที่สงครามหรือเปล่าล่ะ วันที่ เก้า สิงหาคม ยูเครนถล่มฐานทัพรัสเซียในไครเมีย วันที่ สิบหก สิงหาคม รัสเซียพลาดระเบิดหมู่บ้านในไครเมีย วันที่ สิบแปด สิงหาคม ยู เอ็น เตือนให้หยุดทำสงคราม ริมโรงงานผลิตไฟฟ้าพลังงานนิวเคลียร์ วันที่ สิบเก้า สิงหาคม โครงสร้างพื้นฐานของรัสเซียถูกทำลายอย่างหนัก ยูเครนปฏิเสธการกระทำ โดยอ้างว่าทหารรัสเซียเสือกไปสูบบุหรี่ในที่ไวไฟเอง ช่วยไม่ได้ วันที่ ยี่สิบ สิงหาคม ลูกสาวคนสนิทของปูตินถูกฆ่าตายด้วยการระเบิดรถยนต์ ยูเครนปฏิเสธการกระทำเช่นกัน วันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม ยูเครนยกเลิกการเฉลิมฉลองในวันอิสรภาพ วันที่ สิบสอง กันยายน นับเป็นการเริ่มเฟสที่ สาม ก็คือกองทัพยูเครนได้เปรียบในสงคราม ในวันนั้น ยูเครนอ้างว่ากองทัพของตนได้ไล่ต้อนรัสเซียไปจนถึงชายแดน แต่ไม่มีหลักฐานยืนยัน ในวันเดียวกัน ผู้ว่าการรัฐชาวรัสเซีย สามสิบห้า คนร่วมลงชื่อเพื่อเรียกร้องให้ปูตินลาออก ทหารรัสเซียทิ้งเมืองสตาโรบิส พลเมืองยูเครนชักธงตัวเองขึ้นเสาอีกครั้งหนึ่ง วันที่ สิบสาม กันยายน รัสเซียพังเขื่อนคาราชูนิส ทำให้เกิดน้ำท่วมหนัก วันที่ สิบแปด กันยายน โอเลนาเซเลนสกาหรือว่าเมียของเซเลนสกี้ ได้พบกับเจ้าหญิงแคทเธอรีนที่พระราชวังบักกิงแฮม วันที่ สิบเก้า กันยายน รัสเซียทิ้งระเบิดในโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ โชคดีที่แม่งไม่ระเบิด วันที่ ยี่สิบ กันยายน ยูเครนมีความสามารถในการโจมตีระยะไกลได้มากขึ้น ทำให้กองทัพเรือรัสเซียถอยร่นออกไปมากกว่าเดิม ในวันเดียวกัน ยูเครนมีหลักฐานในการทรมานพลเรือนของทหารรัสเซีย วันที่ ยี่สิบสอง กันยายน ยูเครนและรัสเซียแลกเชลยศึกกัน ในวันเดียวกันเกาหลีเหนือปฏิเสธการช่วยเหลือรัสเซีย วันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน ซี ไอ เอ เตือนเยอรมันว่าท่อส่งก๊าซรั่ว ในวันเดียวกันรัสเซียประกาศพร้อมใช้อาวุธนิวเคลียร์ และรัสเซียถูกแฉว่าใช้โดรนอิหร่านในการทำสงคราม วันที่ สามสิบ กันยายน รัสเซียทำผิดกฎหมายระหว่างประเทศโดยปูตินกล่าวสุนทรพจน์เพื่อเคลมพื้นที่โดเนตสก์ เคอร์ซอน ลูฮันส์ และซาโปริเซีย โดยบอกอีกว่าดินแดนเหล่านี้จะต้องเป็นของรัสเซียตลอดไป หลังจากนั้นนาโต้เร่งกระบวนการเพื่อเข้าเป็นสมาชิกของยูเครน วันที่ สอง ตุลาคม ยูเครนดันรัสเซียประชิดแม่น้ำเดไนเปอร์ ถือว่าเป็นความประสบความสำเร็จมากที่สุดตั้งแต่สงครามเริ่ม วันที่ แปด ตุลาคม หลังวันเกิดปูตินได้ไม่กี่วัน สะพานไครเมียระเบิด ตัดขาดเสบียงทหารของรัสเซีย ตายอย่างน้อย สาม ศพ วันที่ สิบ ตุลาคม มิสไซล์ตกในกรุงเคียฟและเมืองใกล้เคียง พลเมืองตายอย่างน้อย ยี่สิบสาม บาดเจ็บหลายร้อย ลูคาเชนโกเสริม ถ้ายูเครนแตะดินแดนเบลารุสแม้แต่นิดเดียว สะพานไครเมียก็ใกล้เหมือนปากซอย วันที่ สิบสอง ตุลาคม หนึ่งร้อยสี่สิบสาม ประเทศโหวตในสหประชาชาติว่ารัสเซียทำผิดกฎหมายสากลกรณีผนวกสี่แคว้นของยูเครนเป็นของตน วันที่ สิบแปด ตุลาคม ระเบิดตกเหมือนฝนห่าใหญ่ในกรุงเคียฟ และในวันเดียวกัน ยูเครนแลกเชลยศึกชาวรัสเซียกับพลเมืองที่เคยหลบในโรงงานเหล็กอาซอฟ วันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม ยูเครนแทบไม่เหลือโครงสร้างพื้นฐาน ไฟฟ้าดับทั่วประเทศ ในวันเดียวกัน รัสเซียกำลังหมดหวัง คันไม้คันมืออยากจะใช้อาวุธนิวเคลียร์ซะเหลือเกิน วันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม สหรัฐโต้ รัสเซียไม่กล้าใช้อาวุธนิวเคลียร์หรอก ในวันเดียวกัน รัสเซียตั้งรัฐบาลเคอร์ซอน สั่งพลเมืองยูเครนว่าถ้าไม่อยากอยู่กับรัสเซียก็รีบไสหัวไปซะ และในวันเดียวกันอีกครั้ง รัสเซียถูกกล่าวหาว่าลักพาตัวเจ้าหน้าที่ในโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ วันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม สภาโปแลนด์อนุมัติสถานะของรัสเซีย เป็นผู้ก่อการร้าย ในวันเดียวกันถูกเปิดเผยว่ารัสเซียจ้างทหารอัฟกันที่ถูกฝึกในสหรัฐมาช่วยรบในยูเครน รัสเซียลักพาตัวพลเมืองยูเครนกว่า เจ็ดหมื่น ราย กลับดินแดนรัสเซีย วันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม รัสเซียกล่าวหาว่าเกาหลีใต้ส่งอาวุธให้ยูเครน หวั่นความสัมพันธ์พังทลาย เกาหลีใต้บอกเปล่านะ ไม่ได้ทำ วันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน ยูเครนยึดเคอร์ซอนกลับมาได้อย่างง่ายดาย วันที่ สิบห้า พฤศจิกายน พลเมืองโปแลนด์เสียชีวิตจากสะเก็ดระเบิดที่ปะทะใกล้ชายแดน เชื่อว่าเป็นระเบิดจากเครื่องต่อต้านอากาศยานของยูเครน วันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน ยูเครนกลับมามีไฟฟ้าใช้ แต่ว่าแอบ spoil ไว้นิดนึงว่าหลังจากนี้ยูเครนก็ไม่มีไฟฟ้าใช้ แล้วก็มีไฟฟ้าใช้ ไม่มีไฟฟ้าใช้ แล้วก็มีไฟฟ้าใช้ สลับกันไปเรื่อยๆ ต่อเนื่องเลย วันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน รัสเซียทำลายแหล่งไฟฟ้าที่ยูเครนเพิ่งซ่อมเสร็จหมาดๆ ยูเครนมืดมนทั่วอาณาจักรอีกครั้ง วันที่ ยี่สิบเก้า นาโต้ทำข้อตกลงอย่างเป็นทางการกับยูเครน ว่าจะสนับสนุนในการทำสงคราม และในอนาคตอันใกล้ ยูเครนจะได้รับการเป็นสมาชิกนาโต้อย่างแน่นอน วันที่ เจ็ด ธันวาคม ปูตินยอมรับว่าสงครามยืดเยื้อกว่าที่คาดหวังไว้ ปูตินบอกกูละเหนื่อยจริงๆเลย กูใช้อาวุธนิวเคลียร์เพื่อยุติสงครามได้ไหม เราตอบแบบกระซิบว่าไม่ วันที่ เก้า ธันวาคม นาโต้เตือนว่าอาจจะเกิดการไปเผชิญหน้าโดยตรงกับรัสเซีย วันที่ สิบสาม ธันวาคม อดีตผู้บัญชาการกองเรือสหราชอาณาจักรเปิดเผยว่าตนมีปฏิบัติการสายลับในยูเครนอย่างต่อเนื่อง วันที่ สิบสี่ ธันวาคม ยูเครนตรวจพบห้องทรมานเด็กของรัสเซียในเมืองเฮอร์ซอน วันที่ สิบห้า ธันวาคม ยูเครนเสียดสีรัสเซียว่าควรถอนกำลังก่อนวันคริสต์มาสเพื่อยุติสงคราม รัสเซียปฏิเสธพร้อมบอกว่าถ้ายึดยูเครนไม่ได้ก็ไม่เลิก วันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม รัสเซียเผยแพร่โฆษณาชวนเชื่อเพื่อเกณฑ์ทหารไปรบเพิ่ม วันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม ปูตินเผยใช้คำว่าสงครามครั้งแรกในปฏิบัติการพิเศษทางการทหารในครั้งนี้ ซึ่งผิดกฎหมายที่ปูตินนั้นตั้งขึ้นมาเอง ทำให้ปูตินต้องระวังโทษจำคุก สิบห้า ปี วันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม มหาเศรษฐีชาวรัสเซียสมญานามว่าเจ้าสัวไส้กรอก เสียชีวิตจากการตกจากตึกในอินเดีย หลังโพสต์ข้อความต่อต้านสงคราม วันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม ปูตินบอกว่าพร้อมเจรจากับยูเครน ส่วนยูเครนรับไปคุยหลังไมค์กับชาติตะวันตก และสุดท้ายตัดสินใจว่าฉันจะไม่เจรจา หลังจากนั้นผู้นำตุรกีสวนกลับไปว่าผู้นำตะวันตกไม่พยายามแม้แต่น้อยในการยุติสงครามยูเครน วันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม รัสเซียกล่าวถึงยูเครนว่าฟังกูหน่อยสิ อย่าหาว่ากูไม่เตือนนะ วันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม รัสเซียผุดนโยบายให้ทหารเก็บน้ำอสุจิฟรีกว่าสูญพันธุ์มั้ง วันที่ สามสิบ ธันวาคม จีนสัญญากับรัสเซียว่าจะรักษาจุดยืนเดิมของตนเอง วันที่ ห้า มกราคม สังฆราชออร์โธดอกซ์เรียกร้องให้กองทัพรัสเซียหยุดยิงชั่วคราวเพื่อทำพิธีคริสต์มาส รัสเซียตอบรับ แต่ยูเครนปฏิเสธความร่วมมือ วันที่ สิบสี่ มกราคม หลังจากทหารรัสเซียไปฉลองพิธีพระเจ้าเกิดใหม่แล้ว รัสเซียกลับมายิงมิสไซล์เป็นฝนห่าใหญ่ครอบคลุมพื้นที่ทั่วประเทศยูเครน วันที่ สิบเจ็ด มกราคม กลุ่มกบฏแบ่งแยกดินแดนพยายามจะเกณฑ์ทหารชาวเซอร์เบียมาช่วยรบ วันที่ ยี่สิบสอง มกราคม ท่ามกลางกระแสด้อยค่าฝีมือทหารยูเครน หลังจากตัดสินใจอยู่นาน ในที่สุดเยอรมันผู้ถือครองสิทธิบัตรในการใช้งานรถถังเลปเพิร์ด ทู ตัดสินใจส่งนวัตกรรมนี้ให้ยูเครน เป็นการเปิดทางให้ชาติอื่นๆที่ถือครองรถถังรุ่นนี้ สามารถส่งไปให้ยูเครนได้ด้วย โดยรวมๆวันนี้รัสเซียหัวเสียมาก วันที่ สามสิบ มกราคม หลังจากผิดใจในข้อตกลงออกัสระหว่างออสเตรเลียและฝรั่งเศส เขาสองคนก็กลับมาเซ็นข้อตกลงเพื่อร่วมสนับสนุนในสงครามยูเครนอีกครั้ง ไม่รู้เขาคิดยังไง หายโกรธกันเร็วนะ วันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ อดีตรัฐมนตรียูเครนหลายคนโดนค้นบ้านเพื่อหาร่องรอยการทุจริต วันที่ ห้า กุมภาพันธ์ รัสเซียอิหร่านร่วมวิจัยเพื่อพัฒนาโดรนสังหาร คาดว่าจะมีโดรนมากกว่า หกร้อย ลำผลิตจากโครงการนี้ วันที่ เก้า กุมภาพันธ์ สถาบันเพื่อการศึกษาสงคราม คาดว่าจะเกิดเฟสที่ ห้า ของสงครามในเร็วๆนี้ เซเลนสกี้เปิดเผยในที่ประชุมสภายุโรปว่ารัสเซียมีปฏิบัติการเพื่อก่อการรัฐประหารในประเทศมอลโดวา วันที่ สิบ กุมภาพันธ์ รัสเซียและเบลารุสถูกแบนจากการเข้าร่วมงานโอลิมปิกที่ปารีสปี สองพันยี่สิบสี่ วันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ ทหารยูเครนเริ่มฝึกซ้อมการใช้รถถังเลปเพิร์ด ทู ในโปแลนด์ นานาประเทศทยอยส่งรถถังรุ่นนี้มาให้ยูเครน วันที่ ยี่สิบ เดือนกุมภาพันธ์ ซึ่งก็คือเมื่อวานนี้ โจไบเดนเยือนเคียฟพร้อมสัญญาจะยกระดับการสนับสนุนยุทโธปกรณ์ให้ยูเครน ถือว่าเป็นการเยือนที่ไม่ได้อยู่ในกำหนดการ เป็นการเยือนแบบลับๆ เป็นการเยือนที่ทำให้ทั่วโลกเกิดระสับระสาย รู้สึกวิตกกังวล รู้สึกตื่นเต้น รู้สึกว่าโอ้ my god มันเกิดอะไรขึ้น เพราะว่ามันไม่ได้อยู่ในกำหนดการ และไม่คิดว่าผู้นำสหรัฐจะกล้าแตะดินแดนยูเครน เพราะว่านั่นอาจจะเป็นสัญญาณในการเผชิญหน้าโดยตรงระหว่างสหรัฐและรัสเซีย และนี่คือทั้งหมดของการสรุปภาพรวม หนึ่ง ปีของสงครามรัสเซียยูเครน เราก็ได้เดินทางมาถึงส่วนท้ายของคลิปนี้แล้วผมอยากจะกล่าวทักทายคุณผู้ชมอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งสำหรับท่านผู้ชมที่ดูคลิปนี้เป็นคลิปแรก กดเข้ามาดูจากภาพปกที่ไม่มีหน้าพิธีกร ท่านก็คงต้องใช้เวลาสักพักหนึ่งในการปรับตัวให้ชินกับหน้าผม มันก็คงยากสำหรับคุณผู้ชมในการนั่งฟังผมเล่ามากกว่าคนที่คุณผู้ชมคุ้นหน้าคุ้นตากันดี อย่างไรก็ตามถ้าคุณผู้ชมได้ยินเสียงนี้ ก็แปลว่าคุณผู้ชมได้อดทนนั่งฟังใครก็ไม่รู้นั่งพร่ำอยู่เป็นเวลา ยี่สิบ กว่านาทีและหากไม่ได้เป็นการรบกวนมากเกินไป ผมอยากจะขอให้คุณผู้ชมลองเปิดใจที่จะดูรายการอื่นภายใต้ช่อง Bazer แห่งนี้ สำหรับวันนี้ขอให้พบกับวันที่ดี ราตรีสวัสดิ์ ฝันดีหรือไม่ฝันเลยจะดีกว่า สวัสดีครับเดี๋ยวมา บ๊ายบาย อืมจบแล้ว จบยัง เย้